permission ีนเพอร์มิ s ชั่นนะคะโซสตอร์เล r e c ร r d we e ้ o อลโล่เดอกด we need t ู f o l l o ่ the g u เฮ้ยาเฮ้ยามีเลนนนะคะมีเลนแนชีริกนะคะริกที่แปลว่าเสียงอะค่ะ หลังจากเดินทัวร์นะคะน้องไม่ไหวแล้วน้องปวดเข่านะคะแก่แล้วแก่แล้วค่ะเป็นไงคะคุณนายเนยัไดีเป็นไงคะสนุกดีค่ะสนุกดีอย่างเดียวเหรอคะคุณคุณนายมีคำอื่นนอกจากคำว่าสนุกดีไหม So, there's called an evolution. So, uh, plants uh, evolve and they have adaptation. today there's only one genius อันนั้นอันนั้นม้งขิงอันเนี้ยขิงี่เฉยขิงผู้ชายต่างๆนะ ดมรถเหนื่อยมีท้ายยิ่งคูสตาดเดิะแม็กซียนเดอะมอเตอร์บัสแคนโนปตาดแอนด์เรีอนเดอะอินเอร์เซคชั่นทูเอีนะเย่มีดีีแฮปพูลแบบยเอา์ออฟคานแบบมีแบบบีมีโคทูสุรานารี ไฟสแมนไฟสแมนไฟสมไมอเอ็นจิเนียร์อดงแดงลว่าซานวโนดังกระหดตังมหอาจารลยอมดเห็น็คือรับเเหมือนไปสังเกตการสอน